พรรคเพื่อไทยยอมแล้วครับ เพื่อไทยยอมแล้วครับ นะครับนะยอมถอยนะครับตอนนี้หมอบและเพื่อไทยนะครับเมื่อวานนี้ผมได้คุยกับคนในเพื่อไทยนะฮะแหล่งข่าวผมเนี่ยเป็นพรรคพวกรุ่นน้องๆเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนนี้พี่เดครับเพื่อไทยหมอบแล้วครับ เพื่อไทยหมอบแล้วก็หมายความว่านะครับหลังจากส่งพี่อ้วนภูมิธรรมเนี่ย นะพลีชีพครับ นะก็ไม่รู้ว่าพี่อ้วนภูมิธรรมเนี่ยแกไปกินอะไรเข้ามากินดีหมีหรือไงครับอยู่ดีๆไปยื่นนะครับยุบสภา ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจนะครับว่าตัวเองเนี่ย นะมีอำนาจหรือเปล่าก็ไม่รู้อะนะกฤษฎีกาก็บอกแล้วไม่น่าจะมีอำนาจเพราะเป็นแค่ นะครับเขาเรียกอะไรปฏิบัติหน้าที่แทนนายกไม่ใช่นายกตัวจริงอะนะบางคนก็เรียกว่านะถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็เรียกว่านายกตัวปลอมนายกนอมินีนายกขัดตาทัพ นะนะครับพี่อ้วนภูมิธรรมเนี่ยแกก็คงจะได้รับโทรศัพท์จากนายใหญ่มาเนี่ยผมคิดว่านะ นะสั่งเลยยื่นยุบเลยครับทั้งๆที่พี่อ้วนก็น่าจะรู้แก่ใจนะครับว่าเราอาจจะไม่มีอำนาจแต่ก็ดันไปยื่นยุบเข้าไป พอไปยื่นยุบเข้าไปนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ผมก็ทราบจากแหล่งข่าวในเพื่อไทยที่ผมรู้จักเนี่ยเขาก็บอกว่าตั้งแต่เที่ยงแล้ว มันมีรายงานข่าวมาจากสำนัก องคมนตรีนะเป็นข่าวลือนะว่าเฮ้ย มันทำไม่ถูกต้องตามระเบียบนะอะไรก็แล้วแต่ที่จะไปยื่นให้เบื้องบนเนี่ยสถาบันพิจารณาเนี่ยเป็นเรื่องทางการเมืองพวกคุณขัดแย้งกันเองอย่าไปโยนภาระให้พระองค์ท่าน นะครับนะมันยังมีข้อสงสัยว่าคุณมีอำนาจหรือเปล่ากฤษฎีกาก็บอกว่าพวกคุณไม่มีอำนาจแล้วก็เอาไปยื่นก็โดนตีกลับมา พอโดนตีกลับมาทางฝ่ายคุณอนุทินก็ทราบแล้วครับเขาก็ส่งทีมงานครับหนึ่งร้อยสี่สิบหกเสียงนี่ไปยื่นนะครับเพื่อบรรจุระเบียบวาระเป็นนายกนะครับ นะฮะทันทีเลยครับนี่แหล่งข่าวที่ผมได้มานะครับพอหลังจากนั้นนะพอดูแล้ว นะพรรคน้ำเงินอนุทินทราบแล้วครับว่าพี่อ้วนเพียงพล้ำแล้วครับ งานนี้พี่อ้วนก็เสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง นะครับก็มีความเสี่ยงนะแต่ยังไม่มีความผิดนะแต่มีความเสี่ยงดังนั้นแหละครับ ทั้งภูมิใจไทยทั้งพรรคอะไรประชาธิปไตยใหม่หรืออะไรต่างก็อ่ะอ่ะคุณไปกองปราบไปแจ้งความนะอีกคนหนึ่งพรรคน้ำเงินก็ไปสน.ดุสิต แจ้งความเรียบร้อยหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งห้าเจ็ดคืออะไรครับเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ รู้อยู่แล้ว นะครับเขาแจ้งว่ารู้อยู่แล้วเนี่ยคุณไม่มีอำนาจแต่ดันไปยื่นยุบ ยุบสภา คุณเป็นเจ้าพนักงานคุณเป็นนะปฏิบัติหน้าที่นายกอยู่นะครับนะหนึ่งห้าเจ็ดจำคุกสิบปี แล้วก็หนึ่งหนึ่งสองจำคุกสิบห้าปีไอ้ทำแบบนี้ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อพระองค์ท่านหรือไม่ อันนี้ก็คือแนวทางที่เขาไปแจ้งความผมดูแล้วเหนื่อย นะครับและยิ่งว่านายกคนใหม่เนี่ยชื่อหนูด้วย <laughs> นะนายกคนใหม่ที่ชื่อหนูไม่กลัวราชสีห์อย่างทักษิณ เพราะว่ามีความเชื่อว่าราชสีห์อย่างทักษิณเนี่ยวันที่เก้ากันยาเนี่ยอาจจะอยู่ในคุกหรือนอกคุกก็ยังไม่แน่ ชีวิตนี้ของราชสีห์ที่ชื่อ ทักษิณนั้นวันที่เก้านี่เสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง หลายคนก็เชื่อว่าอาจจะติดคุกหลายคนก็เชื่อว่าอาจจะไม่ติดแต่ชีวิตมีความเสี่ยง ดังนั้นเมื่อนายกที่ชื่อหนูไม่กลัวราชสีห์ก็ลูกน้องก็ไปแจ้งความและเมื่อเป็นนายกเนี่ยเชื่อเดี๋ยวตำรวจก็จะสั่งฟ้อง สั่งฟ้องเสร็จแล้วพี่อ้วนก็เหนื่อยครับ นะฮะจากเดิมเป็นรองนายกเดี๋ยวจะกลายเป็นผู้ต้องหาไปตอนนี้ก็น่าจะเริ่มเป็นผู้ต้องหาแล้วทั้งหนึ่งห้าเจ็ดทั้งมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยกว่าจะหลุดคดีได้ในลำบากนะ ดูขนาดนะราชสีห์นายใหญ่อย่างพี่ทักษิณนี่ก็โอ้โหเลือดเข้าตาครับ ไปให้สัมภาษณ์ที่เกาหลีนะครับกว่าจะยกฟ้องมาได้นี่ก็เหนื่อยนะครับเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา หวาดเสียวนะครับเดินทางออกนอกประเทศก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นชะตากรรมของ นะพี่อ้วนภูมิธรรมเนี่ยอาการน่าเป็นห่วง อาการน่าเป็นห่วง อาการน่าเป็นห่วง อาการน่าเป็นห่วงนะครับในฐานะที่เป็นคนที่เรียนกฎหมายเนี่ยผมบอกแล้วผมเสียวแทนน่ะ นะครับนี่แหละครับคนที่รับใช้นายใหญ่ก็ส่วนใหญ่จะมีชะตากรรมคล้ายๆอย่างนี้ หลายคนก็เป็นรัฐมนตรีก็อยู่ในคุกเพิ่งออกจากคุกมานะครับนายใหญ่ก็รอดนะครับแต่ดูแล้วอาการน่าเป็นห่วง พอพอแจ้งความปุ๊บมันก็จะเป็นผู้ต้องหาหนึ่งห้าเจ็ด นะครับแล้วก็มีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไปสร้างความระคายเคืองให้กับพระองค์ท่านหรือไม่ มันเสียวอะนะอยากจะบอกว่าเสียวเว้ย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 นะครับเสียวเว้ยจริงๆนะผมเป็น เอฟ ซี พี่อ้วนนะผมชอบพี่อ้วนแกใจถึงแกนายสั่งอะไรกูทำหมดอ่ะ อ่านะติดคุกติดตารางอะไรต่างๆกูพร้อมแลก ชีวิตนี้เพื่อนาย นะครับนะครับชีวิตนี้เพื่อนาย นะครับนะยอมทุกอย่างยอมฉันยอมทุกอย่างนะครับคือเป็นคนที่ยอมยอมเพื่อนายทุกอย่าง ไม่ว่านายสั่งอะไรก็ยอม ไม่ว่าดูแล้วมันจะแทงสวนแทงกักอะไรชีวิตนี้เพื่อนายครับพี่อ้วนบอก นะครับถ้าใครได้ลูกน้องอย่างพี่อ้วนมาใช้งานได้ดีมากแกเป็นคนจงรักภักดี แม้จะต้องเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางหนึ่งห้าเจ็ดร้อยสิบสองไม่เป็นไรครับ ชีวิตเพื่อนาย นะครับนะแกแกทำทุกอย่างเพื่อนาย นะครับแกคนละสไตล์กับผู้กองธรรมนัสนะผู้กองธรรมนัสก็ต้องดูว่าเออนายใกล้ตายยังอ่าดูแล้วทำไมน่ารอดแล้วพี่พี่ทักษิณไม่น่ารอดแล้วนะผมก็ต้องไปหาพี่หนูแล้วครับ นะ ลุงตู่ไม่รอดก็ไปหาลุงป้อมลุงป้อมไม่รอดก็ไปหาพี่ทักษิณพี่ทักษิณไม่รอดก็ไปคือการใช้ชีวิตถ้าเล่นการเมืองเนี่ย ผมยกยกตัวอย่างนะครับผู้กองธรรมนัสนี่สุดยอดครับคือถ้าเราใช้ชีวิตแบบผู้กองธรรมนัสเนี่ยนะชีวิตเราสบายครับ นะครับที่ไหนมีอำนาจที่นั่นมีเราที่ไหนมีตำแหน่งรัฐมนตรีที่นั่นมีเรา นะครับเพราะว่าผู้กองธรรมนัสพูดอย่างนะครับว่า ถ้าเราได้ตำแหน่ง นะครับเรามีโควต้ารัฐมนตรีเราก็สามารถช่วยเหลือประชาชนได้นะแกทำเพื่อประชาชน นะถึงแม้ใครจะพูดยังไงผู้กองธรรมนัสนะแกทำเพื่อประชาชนครับ ที่ไหนมีตำแหน่งก็ที่นั่นมีผู้กอง นะครับแล้วพรรคแกก็บอกแล้วครับพรรคกล้าทำครับใครไม่กล้าผมกล้า ต้องกล้าได้กล้าเสียครับอยู่กับลุงอยู่กับลุงตู่เชียร์ลุงตู่ต่อมาก็มาเชียร์ลุงป้อม สักพักหนึ่งหลังจากเชียร์ลุงป้อมไม่เอาแล้วครับมาเชียร์ลุงทักษิณ ลุงทักษิณท่าทางจะหมดสภาพแล้ว สงสัยจะจากชั้นสิบสี่จะไปอยู่เรือนจำหรือเปล่า นะครับแล้วก็ลูกสาวคุณทักษิณนายใหญ่ก็ไม่รอดแล้วเพราะฉะนั้น เราต้องกล้าครับ กล้าที่จะจากพี่ทักษิณไปไปหาพี่หนู <laughs> ถ้าจะเล่นการเมืองเนี่ยต้องดูอย่างผู้กองครับ ใครจะชิงจะชังก็ช่างหัวเขานะครับ ใครจะชิงจะชังก็ช่างหัวเขาคือคือเล่นการเมืองต้องดูอย่างผู้กองธรรมนัส นะครับแกเป็นคนที่แบบยังไงนะพร้อม นะ นะพร้อมที่จะอยู่และพร้อมที่จะไป <laughs> คือเล่นการเมืองมันต้องดูอย่างนี้ เราพร้อม นะครับ การเมืองเป็นเรื่องแบบนี้ครับ นะถ้าที่นั่นมีตำแหน่งเราก็พร้อมจะอยู่แต่ถ้าดูแล้วคุณต้องเป็นฝ่ายค้าน อดอยากปากแห้งดื่มน้ำหน่อยอดอยากปากแห้งเราก็ต้องไปจุกรู นะครับ เล่นการเมืองก็ต้องเล่นแบบผู้กอง นะครับผมติดตามผู้กองมานานเนี่ยแกเป็นคนตรงไปตรงมาใจถึงพึ่งได้ครับ นะครับนะและกล้าได้กล้าเสีย คุณทักษิณก็ไปเอาตัวของเขามาจากลุงป้อมลุงป้อมก็โกรธนะว่าทักษิณไปเอา พรรคพวกเขามาได้พรรคเขาแตกออกไปสองน่ะ นะหลายๆคนก็บอกว่าเนี่ยวันนี้ก็นายใหญ่ทักษิณก็รับเวรรับกรรมครับก็ไปเอาธรรมนัสมาจาก ลุงป้อมลุงป้อมแกก็โกรธพรรคแกแตกเป็นสองเสียงเลย โอ้น่าสงสารลุงแกนะ นะครับไม่รู้แกนั่งฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ยจุกรูนะครับวันนี้ลุงแกบอกคงสมน้ำหน้าแล้วเออทักษิณบอกแล้วอย่าเอา สสของกูไปเอาธรรมนัสไปนะสุดท้ายก็เป็นไงเรียบร้อย นะครับลุงป้อมก็บอกว่าเวรกรรมตามสนองเพื่อไทย นะครับก็ไปเอาเอาคนของเขามาจนพรรคเขาแตกก็เป็นเสียงอ่ะ นะครับทำพรรคเขาแตกเลย นะครับนะเพราะฉะนั้นก็เวรกรรมของคุณทักษิณก็ต้องยอมรับความจริงมันนะครับนึกถึงคำพูดของคุณเนวินครับ มันจบแล้วครับนาย นะครับนะใครรับใช้คุณทักษิณมาพอถึงจุดหนึ่งก็ต้องเป็นเป็นแบบคุณธรรมนัสเป็นแบบคุณเนวินเพราะอะไรเพราะจุดหนึ่งแล้วดูแล้วไม่ไหวแล้วครับ นะไม่รู้ว่านายจะฟังใครบ้างเปล่ารู้ นายก็ใหญ่โตทั้งรวยทั้งใหญ่ทั้งอะไรต่างๆไม่รู้นายหูตึงหูอื้อบ้างหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้คุณทักษิณเนี่ยแกเป็นคนหูตึงหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับก็สถานการณ์คุณทักษิณก็ลำบากคุณอ้วนภูมิธรรมก็ลำบากตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาแล้วมันเสี่ยงเสี่ยงคุกครับ แล้วยิ่งคุณ อนุทินก็มาเป็นนายกเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นข้อหาต่างๆนี่เร็วตำรวจแจ้งข้อหาเร็วไม่ต้องห่วงแล้วปึ๊บปับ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 แจ้งปุ๊บปั๊บปั๊บออกหมายเรียกออกหมายจับเร็วครับโอ้โหพี่อ้วนผมเหนื่อยแทนพี่เลยนะ นะครับแต่ถึงอย่างไรนะครับ รายการของเราเป็นรายการที่เป็นกลาง เราต้องวิเคราะห์ในมุมดีๆของพี่อ้วนนะพี่อ้วนก็ต้องเชื่อมั่นเออผมไม่มีเจตนาแล้วครับ นะความเห็นทางกฎหมายไม่จำเป็นต้องเหมือนกันครับผมเชื่อว่านะรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้บอกนะครับว่า รักษาการนายกเนี่ย นะครับไม่สามารถยุบสภาได้เขากฎกฎหมายไม่ห้ามเพราะฉะนั้นผมเข้าใจโดยสุจริตผมก็เลยไปยื่นคำร้องยุบสภา นะครับนะนะครับเพราะนั้นก็ผมก็ขาดเจตนานี่แนวทางการต่อสู้เห็นนะผมบอกแล้วผมให้ความเป็นธรรมรายการนี้เป็นรายการที่เป็นกลางกลางดวงใจนะครับ กลางดวงใจของนักการเมืองทุกคนซึ่ง เชื่อถืออะไรไม่ได้เลย นะครับนักการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยถ้าถามผมเนี่ยมันเชื่อเชื่ออะไรไม่ได้เพราะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคนที่พลิ้วครับบางคนก็หักหลังบางคนก็ตบัดสัตว์บางคนก็จำไม่ได้เมื่อเช้าพูดว่าอะไรพอตกบ่ายงงอย่างว่าเมื่อวานนี้ก็ลุงลุงอะไรลุงชัยเกษมแก่ๆมากแล้ว อยู่ดีๆก็นักข่าวโทรไปปลุกอ้าวเอาว่าไงอาจารย์ นะว่าไงลุงชัยเกษมเออมีใครก็ชวนไปเป็นนายกก็ยังไม่มีใครชวนเลยนะแกก็นอนอยู่บ้านตามภาษาคนแก่ พอตกตกสักพักหนึ่งสักพักเข้าพรรคมานักข่าวไปถามเอ้าว่าไงประชุมพรรคแล้วเออผมไม่เคยพูดเลยนะ <laughs> นะครับคือความจำแกไม่ค่อยดีแล้ว คือฝากพรรคเพื่อไทยนะอย่าไปทรมานคนแก่ เดินก็ไปไหวในพยุงพยุงเกือบสะดุดสะดุดล้มหัวฟาดพื้นเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย นะครับเนี่ยนะครับเพราะนั้นก็กลับมาเรื่องพี่ภูมิธรรมเนี่ยก็ยังมีข้อต่อสู้ได้นะครับขาดเจตนาไม่ได้เจตนา ไม่ได้เจตนานะครับแกสามารถสู้ได้เลยการการยื่นยุบพรรคเนี่ยแกไม่ได้เจตนาอันที่สองผมอยากจะให้พี่อ้วนภูมิธรรมนะ บันทึกเสียงไว้ว่า มีโทรศัพท์ลึกลับจากนายใหญ่โทรมาบอกว่าเฮ้ยเอ็งต้องไปยื่นยุบพรรคเลย นะครับเราจะให้เสี่ยหนูเป็นนายกไม่ได้เพราะถ้ามันเข้ามาเดี๋ยวมันก็ย้ายผู้ว่านายอำเภออะไรหมดเรียบร้อยแล้วเราจะไปเลือกตั้งครั้งหน้ายังไงอะนะครับเราก็แย่เลยนะครับเราสาเข้ามาเป็น รัฐบาลได้สักระยะหนึ่งย้ายไปหลายจังหวัดแล้วเหมือนกันอธิบดีกรมที่ดินก็ย้ายไปแล้วนะครับนายใหญ่คงสั่งนะ ยื่นยุบพรรคเลยถ้ายุบพรรคจบมันก็ย้าย ผู้ว่าของเราไม่ได้อธิบดีไม่ได้ก็ว่ากันไปก็นะเพราะนั้นพี่อ้วนภูมิธรรมก็อ้างว่าโดนบังคับ นะครับเราถูกบังคับจากเจ้านายอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยจะมีความผิดหรือไม่เนี่ยมันต้องชัดเจน ว่ามีเจตนาไหมมีเจตนาพิเศษไหมเป็นการดูหมิ่นหมิ่นประมาท พระมหากษัตริย์ไหมก็ต้องไปตีความกันแต่ตอนนี้ลำบากแล้ว นะไม่น่าเลยไปยื่นยุบพรรคจริงๆน่าจะปล่อยให้เป็นกลไกแพ้ก็คือแพ้ครับ นะบอกนายใหญ่จันทร์ส่องหล้านะครับแพ้คือแพ้ครับ นะครับสู้ไม่ได้ก็หนีครับดูไบก็ยังมีบ้านเรายังไม่ได้ขายนะครับ นะครับที่อังกฤษก็มีดูไบก็มีก็ไม่เป็นไรครับท่านนะนะครับบอกนายใหญ่นะครับไม่ไหวก็เพ่นครับ นะครับนี่ความเห็นส่วนตัวนะแต่ผมว่าเขาไม่หนีหรอกผมเชื่อคุณทักษิณไม่หนีแล้วครับ นะครับเพราะอะไรไหมหนีไม่ทันเพราะว่านายกคนใหม่ในสีน้ำเงินนะป่านนี้ก็คงจะเอาเอาพวกตำรวจตำรวจเฝ้าหน้าบ้านแล้ว นะครับมาคอยดูได้เข้าออกกี่โมงอะไรต่างๆนะครับตมต่างๆตามด่านส่งลูกไปแล้วมั้งเนี่ยครับนะครับ นะผมว่า คุณทักษิณไม่หนีแล้วและอย่างหนีก็หนียากอ่ะพี่น้องว่าไง ใครเห็นด้วยกับอาจารย์เดย์ไหมนะไม่หนีหรอก นะครับนะยิ่งค่ายน้ำเงินเนี่ยเขา นะหลายๆคนบอกโอ้โหเข้ามาเนี่ยเขาเอาตายแน่เลยนะครับน้ำเงินเข้ามาเนี่ยบทแดงนะครับเพราะว่าอะไรเพราะคราวที่แล้วนี่แบบแนวโน้มจะไปเพิกถอน โฉนดที่ดินตระกูลชิดชอบหรือเปล่า ทำท่าทำทางเดชองเดชอิดแอคอาร์ตมันนั่นแหละนะครับกะจะเพิกถอน ที่ดินสนามแข่งอะไรหรือเปล่า สนามแข่งรถสนามกีฬาอะไรผมเคยไปนะสนามดีมากเลย นะครับจะไปเพิกถอนอะไรของ พี่เนวินหรือเปล่า นะครับนะนะครับนะเจ้าของพรรคตัวจริงอ่ะตามความเข้าใจของประชาชนนะแต่เขาบอกเขาไม่ใช่เจ้าของพรรค แต่ถามผมตามความเข้าใจของผมผมว่าเขาจะเจ้าของพรรคนะลูกชายก็เป็นเลขาธิการพรรคหรือไง นะนะครับ นะเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็บอกว่าพี่หนูแกเข้ามาเป็นนายกเนี่ยแกเข้ามาล้างแค้นเข้ามาล้างบางหรือเปล่านะครับนะแล้วเดี๋ยวเห็นเนี่ยก็จะส่งลูกน้องไปดูแลกระทรวงยุติธรรม ดี เอส ไอ นี่แม่งหนาวขี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนี่เขาว่ากันนะแต่ผมก็เชื่อว่าพี่หนูแกคงไม่แทรกแซงกระบวนการยุติธรรมเพราะฉะนั้นเราก็มองสองมุม มุมซ้ายแล้วก็มุมขวาอ่าด้านสว่างด้านมืดทุกคนมันมีหมดอ่ะ นะครับ ดี เอส ไอ เราก็ไม่รู้ยังไงอ่าอธิบดีจะต้องเปลี่ยนไหม แต่ถ้าถามผมส่วนตัวนะ ผมว่าอธิบดี ดี เอส ไอ นี่ก็มีเสียวนะถ้าเข้ามาเนี่ยถ้าถ้าสมมติว่าพี่สุภชัยหรือไงใจสมุทรอะไรอ่ะประธานฝ่ายกฎหมายเขาว่าเห็นได้ข่าวจะเป็นรัฐมนตรียุติธรรมก็ยินดียินดีด้วยกับพี่นะครับจุกรู จุกรูผมว่าแม่งอาจจะมีการย้ายล้างบางหรือเปล่าเราไม่ทราบ นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับนะก็เป็นห่วงพี่ภูมิธรรมครับเหนื่อยเหนื่อยหน่อยนะคนดี รับใช้นายแม่ก็เป็นอย่างเงี้ยคุกตารางก็เสี่ยง นะครับนะส่วนใหญ่ก็แบบได้ตำแหน่งมาอะไรมาอ่ะเอ็งไปนี่ นะส่งไปรบอ่าส่งไปตายอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็คือว่ากันไป หลังจากนี้นะครับวันที่ห้านะครับเมื่อวานนี้ผมก็ได้คุยกับ นะนักการเมืองทั้งหลายพรรคเนี่ยเขาก็บอกว่าเมื่อวานนี้เขาก็มีการพูดคุยแล้วเดี๋ยวก็บรรจุระเบียบวาระไปแล้วเรียบร้อยวันที่ห้านี่ก็เลือกนายก นายกคนใหม่ก็ชื่ออนุทินร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องห่วงครับเรียบเรียบร้อย